คุณธนกรนี่เป็น เอ่อเบาหวาน
เป็นฮะเป็นกรรมพันธุ์
เป็นกรรมพันธุ์ด้วย
ครับผม
นะครับเอ๊ะเบาหวานมันจะมีสองชนิดใช่ไหมฮะอาจารย์ครับ
ค่ะ
ทราบไหมครับว่าเป็นชนิดไหน
ไม่ไม่ทราบเหมือนกันแต่รู้ว่าเป็นเป็นกรรมพันธุ์ฮะ
แต่รู้ว่าเป็นกรรมพันธุ์ อ่าเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าน้ำตาลระดับขึ้นไปเท่าไหร่ยังไง
สามสามร้อยหกสิบ
สามร้อยหกสิบเป็นวงกลมเลยนะฮะ
ก็หมอเรียกเรียกไปตรวจตาเลยกลัวขึ้นตา
ขึ้นตาเลย
กลัวขึ้นตาแล้วหมอเรียกไปตรวจอ่า
อ๋อกลัวยังกลัวขึ้นตาอยู่
คุณหมอเรียกไปตรวจตรวจตรวจเลือดแล้วคุณหมอเรียกไปตรวจที่ตาด้วย
ครับ
ก็ทีแรกเลยไม่ตอนตอนยังไม่เป็นเนี่ย มารู้จักที่นี่ได้เพราะคุณน้าดูช่อง ช่องแปด
ที เอ็น เอ็น
ที เอ็น เอ็น ฮะแล้วก็ใช้ผมมาซื้อ
ครับ
ไอ้ผมน่ะไม่เชื่อหรอกว่ามีผลิตภัณฑ์อย่างนี้จะช่วยจะช่วยได้
ครับ
เพราะผลิตภัณฑ์พวกนี้มันมีเกลื่อนไปหมดในท้องตลาด
อืม
นะกินแล้วก็ ดีแรกๆทีหลังๆก็เหมือนเดิมอ่ะเหมือนเดิม
อ่าอ่าฮะ
ผมก็มาซื้อให้น้ากินช่วงเดือนพฤษภาปีที่แล้ว
ครับ
คุณน้าเป็นเบาหวานเป็นความดัน แล้วคุณ
หัวใจ
หัวใจเป็นหมดเป็นแพ็กเกจเลย
ครบครบหมดเลยฮะคอเลสเตอรอลสูง
อ่าแล้วก็ ใช่แล้วก็ใช้ผมมาซื้อ
<laughs> ครบเลย
อ่าตัวบีมเนี่ย สูตรสีเขียวกับสีฟ้าไปให้เขาเขาทานเราก็
ครับ
เป็นหลานนะนะจำจำใจยอมอ่ะจริงๆแล้วในใจคิดต่อต้านตลอดว่าซื้อทำไมโดนหลอกอีกแล้ว
อ่า
เออ
อ่าฮะ
ก็พอซื้อไปทานเสร็จ แกก็ให้เราไปไปช่วยแกขายของด้วยแกเปิดร้านขายของอยู่ร้านอาหารไปช่วยเดินเก็บเงินแกเก็บเก็บไม่ได้แล้วแกแบบเป็นโรคพวกนี้เดินได้
ครับครับ
ห้านาทีสิบนาทีความดันขึ้นก็วูบ
อืม
เราก็ไปช่วย ผ่านได้ประมาณไปสักสองเดือนลุกขึ้นมาว่าผมได้แล้ว ไม่ถูกใจทำอะไรไม่ถูกใจลุกขึ้นมาว่าเลยแล้ว เป็นไรวะ
ไม่น่าให้กินเลย
เออ ก็ก็ดูแล้วแกแกก็ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆจนพอมาเดือนตุลาเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวผมไม่ไหวมันอ่อนเพลียง่ายก็เลยไปตรวจ
เออ อือฮะ
ก็ตรวจเจอว่าเป็นเบาหวาน
อ๋อ
ก็เพิ่งเจอเมื่อเดือนตุลาพอเป็นเนี่ยหมอ
คุณน้าเอาเชื้อมาให้คุณหรือเปล่าฮะ
ไม่แน่ใจ
<laughs> แต่เบาหวานมันไม่ได้ติดกันอย่างนั้นง่ายๆนะฮะ
ก็ ก็เลย ทานทานตาทานยาตามหมอสั่ง
เออ ครับ
ก่อน ทานอยู่สองเดือนมันก็ทรงทรงสุดสุด สองร้อยเก้าสิบสามร้อยสองร้อยแปดสิบอยู่เงี้ย มันไม่เห็นดีขึ้นเลยทานยาหมอก็เลยเลยกลับมานั่งคิดดูว่า เออเราเคยมาซื้อผลิตภัณฑ์ไอ้ตัวเนี้ยไปให้เขากินแล้วมันดีขึ้นดีกว่า
อ่าเอาอย่างนี้ครับอาจารย์พิเชษบอกว่าเมื่อสักครู่ที่คุณเป็นเนี่ยเป็นกรรมพันธุ์นะครับก็คือคุณน้าเนี่ยเป็นมันก็ส่งทอดมรดกมาให้คุณด้วยส่วนหนึ่ง
ครับ อ๋อคุณคุณแม่เป็นคุณแม่เป็น
คุณแม่ก็เป็นด้วย
คุณแม่เป็นฮะ
คุณแม่ก็เป็นด้วยนะครับอาจารย์ครับอย่างนี้นี่ถือเป็นเบาหวานชนิดไหนฮะ
ถ้าเป็นตอนโตแล้วเนี่ยเป็นชนิดที่สองคือคือกรรมพันธุ์เนี่ยเป็นชนิดที่สองได้นะคะ
ครับ
มันจะส่งทอดได้แต่ว่ามันจะโผล่เมื่อไหร่อันนั้นแล้วแต่
แล้วแต่
ถ้าครอบครัวเคยเป็นเบาหวานเนี่ย ลูกๆหลานๆที่เกิดออกมามีโอกาสที่จะเป็นเบาหวานได้แต่จะแต่จะไม่ใช่เป็นตั้งแต่เด็กๆถ้าเป็นตั้งแต่เด็กๆคือประเภทที่หนึ่ง
ครับ มีโอกาสที่จะไม่เป็นไหมครับ
ก็มีค่ะก็แล้วแต่ว่าจะรับอะไรมาอันนี้มันเป็นมันอยู่ที่ยีนนะคะถ้าพ่อไม่มีประวัติทางนี้แต่แม่มีประวัติทางนี้ลูกที่คลอดออกมาก็คือคนหนึ่งมีโอกาสเป็นเบาหวานอีกคนหนึ่งไม่เป็นเลยอีกสองคนก็ห้าสิบห้าสิบ
ถ้า ครับ ถ้าได้รับกรรมพันธุ์เบาหวานมาอันนี้ผมถามเผื่อหลายๆคนนะฮะแต่ควบคุมระดับน้ำตาล ดูแลตัวเองตั้งแต่เล็กเลยตั้งแต่ตั้งแต่เอาว่าเป็นวัยรุ่นมาเลยมีโอกาสจะเป็นไหมครับ
ถ้าอย่างนั้นก็โอกาสจะน้อยมาก
อือหือ
เพราะว่าเบาหวานประเภทที่สองถ้าเริ่มรู้ตั้งแต่แรกเนี่ยก็หมอยังไม่ให้กินยาหรอก
ครับ
ถ้าสมมติว่าระดับน้ำตาลสูงขึ้นไปนิดหน่อยอะไรเงี้ยเขาก็จะให้คุมอาหารเท่านั้น
ครับ อืม
ถ้าคุมอาหารได้ลดแป้งลดน้ำตาล ก็โอกาสที่น้ำตาลในเลือดจะสูงมันก็เกิดขึ้นได้น้อย
ครับแต่คุณธนกรเนี่ยเป็นละรู้ด้วยว่าเป็นเบาหวาน
ตอนตอนที่ตอนที่จ่ายยามาเขาก็บอกว่าไปควบคุมอย่างที่อาจารย์บอกแต่ว่าจ่ายยาให้ผมนะบอกให้ควบคุมอาหารน่าจะเป็นเบาหวาน
อืม อืม
ก็มันก็ไม่ดีขึ้นเลยอะฮะพอกินยาแล้วก็ควบ
ไม่มีแรง หน้ามืด
โอ้นั่นความสามารถพิเศษที่ติดตามมาเลยฮะ สามารถขับรถเนี่ยหลับได้ทุกไฟแดงที่มีไฟแดง
โอ้โห คือมันหมดแรงเพลีย
มันเพลีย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 
เพลียเลยฮะ
ใช่ใช่หลับ
เอ๊ะปกติได้ยินว่ามีน้ำตาลเยอะนี่มันน่าจะมีมีความมีมีความกระปรี้กระเป๋านะฮะ
น้ำตาลเยอะมันอยู่ในเลือดเซลล์เอาไปใช้ไม่ได้
ครับ
คือมันจะเกิดความการอ่อนเพลียเพราะว่าเซลล์ไม่ได้รับน้ำตาลไงน้ำตาลเป็นแหล่งสร้างสร้างพลังงาน
สร้างพลังงาน
แต่ว่าเราจะใช้น้ำตาลได้เนี่ยน้ำตาลต้องเข้าไปสู่ในเซลล์ก่อนแต่เบาหวานก็คือน้ำตาลเข้าสู่เซลล์ไม่ได้มันจะอยู่ค้างอยู่ในเลือดเพราะฉะนั้นเวลาวัดระดับน้ำตาลในเลือดมันถึงได้สูง
อืม อ๋อ ครับวิธีแก้โดยหลักวิชาทางการแพทย์ก็คือให้ทานยา
ก็ให้ทานยาเพื่อ นำน้ำตาลนั้นเออนำเอ่อให้ให้ยานะนำน้ำตาลนั้นเข้าสู่เซลล์ให้ได้
อืม
ซึ่งมันมีหลายวิธีตัวฮอร์โมนที่ทำหน้าที่นำน้ำตาลเข้าสู่เซลล์ก็คืออินซูลินค่ะทีนี้
อินซูลิน
บางทีเนี่ยร่างกายยังมีอินซูลินอยู่
ครับ
แล้วก็เซลล์ที่สร้างอินซูลินก็ยังหลั่งอินซูลินอยู่แต่ว่าประตูที่จะเปิดรับอินซูลินนั่นนะที่อินซูลินจะไปให้เปิดประตูให้น้ำตาลเข้าไปนะมันไม่ไว
อ๋อ อาจจะไม่เปิดอ๋อ
ยานั้นก็จะไปทำให้ตรงนั้นนะไวขึ้น
อือฮึ
พอไวขึ้นมันก็ ทำให้น้ำตาลเข้าสู่เลือดได้
แต่ไม่ถาวร
อ่าแต่ไม่ถาวร
เป็นชั่วครั้งชั่วคราวที่ยาออกฤทธิ์อ่า
อ่าอ่าคือก็คือถ้ายายังออกฤทธิ์อยู่มันก็นำน้ำตาลเข้าสู่เลือดได้
ครับแล้วทำยังไงต่อครับ
ก็ ลองตัดตัดสินใจลองมาซื้อผลิตภัณฑ์บิมทาน
ที่คุณน้าทานสูตรเดียวกับคุณน้าเลย
ครับผมก็ตอนแรกก็งกนิดนึงเอาสูตรที่ถูกก่อน
เอาเอาเอาที่ย่อมเยาก่อน
ที่ย่อมยาวก่อนแล้วก็ แล้วก็ค่อนข้างมั่นใจไงว่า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 มันดีจริงก็ ซื้อไปทานเลยสามกระปุก
ครับ
แล้วก็พอทานไปหมดไปกระปุกกว่าๆเนี่ยคุณหมอเรียกไปตรวจเลือดอีกไปตรวจร่างกายอ่ะ
ครับครับ
ทุกอย่างดีหมดเลยค่าของตับค่าของไขมันในเลือดอะไรที่ที่ที่เป็นเป็นแพ็กเกจมาดีหมดเลย ยกเว้นน้ำตาลอย่างเดียวไม่ลง
น้ำตาลไม่ลงแต่ว่าไขมันลดลง
อ่ะฮะ
ทุกอย่างดีขึ้น
ครับผมไม่ลงคุณหมอก็เลยแปลกใจว่าเออไปทำอะไรมา
เออ นั่นสิครับอาจารย์ผมก็ต้องถามด้วยเหมือนกันครับว่า ไอ้วิธีนี้รู้ว่าไม่ดี นะครับคือหยุดยาหมอทันทีแต่ว่าบิมเข้าไปทำอะไรบ้างฮะ
จริงๆแล้วเนี่ยเราจะไม่แนะนำให้หยุดยาหมอเลยนะคะ
ครับ
เพราะว่ายาหมอก็ต้องทานไปตามปกติ บิมเนี่ยเข้าไปช่วยแต่ว่าบิมไม่ใช่ยาไงคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณจะเห็นผลทันทีเนี่ยค่อนข้างยากยกเว้นภูมิแพ้อันนี้อาจจะเห็นเร็วหน่อยแต่ว่าอย่างอื่นๆเนี่ยมันจะค่อยๆเกิดขึ้นใช่ไหมคะอันนี้
บางอาการ
ผ่านไปเดือนนึงร่างกายกำลังปรับระดับภูมิคุ้มกันอยู่ใช่ไหมคะแต่ว่าไม่ได้ทานยาเพราะฉะนั้นน้ำตาลไม่เข้าสู่เซลล์แต่ว่าบิมอาจจะไปช่วยให้คุณภาพชีวิตอย่างอื่นของคุณดีขึ้น
ครับ
นะคะ
อ่ะเสร็จแล้วต่อจากนั้นอาจารย์เชิญครับ
ผม ต่อนิดนึง
ครับ
คุณใช้ราคาถูก
ครับครับ
สูตรเขียว
ครับผม
อ๋อมันไม่ถูกสูตร
ใช่
ไม่ถูกต้อง
ใช่ครับ
ครับ มันไม่ได้ไม่มีประสิทธิภาพที่จะช่วยลดระดับน้ำตาลได้ฉมังเท่ากับ
อืม อืม
อีกสูตรสี
สีฟ้า
อ่ามันไม่ตรงเป้าอ่าฮะเสร็จแล้วทำไงฮะ
ก็ ใช่ ก็คุณหมอก็เรียกไปสอนเรื่องวิทยาศาสตร์สักครึ่งชั่วโมง คุณหมอที่รักษาเบาหวานอยู่
ครับ
บอกคุณกำลังเข้าใจผิด อาหารเสริมมันดีอยู่แล้วแต่คือ
อืม
อา การผลิตอินซูลินเนี่ยคือคุณต้องทานยาเข้าไปด้วย
ครับ
เหมือนคุณโดนมีดบาดแล้วทาโลชั่นมันไม่มีทางหายผิวดีแต่ไม่มีทางหาย
อืม อืม
มันต้องทายาฆ่าเชื้อ
รักษาแผลก่อน
ใช่
อ่าฮะ
ก็เลยพอเข้าใจอย่างนั้นเสร็จก็กลับมาที่บริษัท ฟักเงินเพิ่มอีกหน่อยเปลี่ยนอีกสูตรหนึ่ง
อ่า
เอาไปทาน
อ่า
ก็พอครบครบเดือนที่คุณหมอนัดอีกทีน้ำตาลจากสามร้อยกว่าผมเหลืออยู่ร้อยเจ็ดสิบ
โอ้โห น่ายินดีแล้วก็น่าตกใจแทนด้วยฮะเพราะว่าจากสามร้อยลงเหลือร้อยเจ็ดสิบนี่มันก็ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ดีมากๆใช่ไหมอาจารย์มันเร็วไปไหมฮะผมว่า
ถ้าภายในหนึ่งเดือนก็ไม่เร็วหรอกค่ะมันก็ควรจะลดลงค่ะมันก็จะค่อยๆลดลงนะคะ
อ๋อถ้าภายในหนึ่งเดือนไม่เร็ว อืมอืม
เอ่อตะกี้คุณบอกว่าหมอบอกว่า เอ่ออะไรนะเกี่ยวกับอินซูลิน คือคืออย่างที่บอกเมื่อตะกี้เนี่ยนอกจากเอ่อเซลล์จะไม่สามารถรับน้ำตาลเข้าเนื่องจากเซลล์ตรงนั้นประตูตรงนั้นมันไม่ไวต่ออินซูลินแต่อีกแบบหนึ่งก็คือว่า
ไม่ไหว
เซลล์ที่หลั่งอินซูลินเนี่ยมันหลั่งน้อยกว่าปกติยาอีกอย่างหนึ่งก็คือหมอให้ไปกระตุ้นไปกระตุ้นการหลั่งของอินซูลินก็มีคือยาเบาหวานเนี่ยมีหลายหลายแบบนะคะ
ไปเร่ง เออ อ๋ออ่าฮะ
กรณีนี้ ที่เราใช้สีเขียวสี่แคปซูลต่อวัน ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
สี่แคปซูลต่อวัน ข้อมูลของเราที่ได้จากการทดสอบของศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์ ของศาสตราจารย์ดรวัชระกสินฤกษ์นะครับซึ่งเป็นเราทำสัญญาร่วมกันว่าจะมีการทดสอบ ดูว่าประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์เนี่ยมันออกฤทธิ์อย่างไร
ครับ
ในเชิงภูมิคุ้มกันวิทยา แล้วจากการวัดตรงนั้นเราก็พบว่าไอ้สี่แคปซูลต่อวันเนี่ย มันไปเพิ่ม ที เอช วัน นะฮะทีนี้ไอ้การเพิ่ม ที เอช วัน เนี่ยจริงๆเราวัด ที เอช วัน ไม่ได้หรอก
ครับ
เราวัดสิ่งที่ ที เอช วัน มันหลั่งออกมาได้
อืม
นะ สิ่งที่ ที เอช วัน มันหลั่งมาคืออะไร คือ ที เอ็น เอฟ alpha ที เอ็น เอฟ alpha
ครับ
ไอ้ ที เอ็น เอฟ alpha ตัวนี้
อือฮึ
นะฮะ เขาบอกว่ามันมีข้อมูลอีกตรงหนึ่งบอกว่า ถ้าหากว่าใคร ที่ มีการดื้อต่ออินซูลิน
อืม
อาการดื้อนั้นจะรุนแรงมากขึ้นเพราะ ที เอ็น เอฟ alpha ทำให้เกิดการดื้อต่ออินซูลิน
ครับ
นะฮะ เพราะฉะนั้นกรณี ของน้องเขาเนี่ย
ที่ขวดแรกมันถึงไม่หาย
มันคล้ายๆกับว่ามันเป็นประเภทที่หนึ่ง
ครับ
ประเภทที่หนึ่ง ที่มันเพิ่ม ที เอช หนึ่ง นะฮะ
อืม
ที่เป็นเพิ่ม ที เอช หนึ่ง เพิ่ม ที เอ็น เอฟ alpha เอ้ยโทษโทษโทษมันไปดื้อต่ออินซูลินคือเพิ่มประเภทที่สอง
ครับ อ่าฮะ ครับ
นะครับเพิ่มประเภทที่สองแต่ขณะเดียวกันที่ที่เราไปเพิ่ม ที เอช หนึ่ง เนี่ยถ้าหากว่าเราเป็นประเภทที่หนึ่งอยู่แล้วมันก็จะรุนแรงยิ่งขึ้นนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นทั้งสองอย่างเนี่ยผมว่าดีไม่ดีนั่นเป็นทั้งสองประเภท <laughs> หรือเปล่าเนื่องจากว่าทางคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นคุณคุณหนูน้าเป็นใช่ไหมครับคุณแม่
คุณ คุณคุณอาเป็นแล้วคุณแม่เป็น
คุณแม่ก็เป็นด้วย
อ่าครับ มันก็คล้ายๆกับว่ามันอาจจะเป็นไอ้ประเภทกรรมพันธุ์นะฮะทั้งสองประเภทหรืออินซูลินก็ไม่ทำหน้าที่หรือหลั่งอินซูลินก็หลั่งก็ก็หลั่งไม่มากพอนะครับเพราะฉะนั้นกรณีอย่างนี้ถ้าใช้สูตรสีเขียวเนี่ยมาไปเพิ่ม
ทั้งสองประเภทเลย ก็ไม่หลั่งอ่าฮะ
ที เอ็น เอฟ อัลฟา
ครับ
มันก็ไปเพิ่มการดื้อต่ออินซูลินนะครับนะฮะ
อื มก็เลยทำให้ไม่เห็นผล
ครับ
อะไรนะครับตอนนี้
ส่วนสูตรสีฟ้าเนี่ยมันไปลดทั้งคู่
ก็เลยดีแล้ว
ดีดีครับดีขึ้น
ปัจจุบันนี้ทานมาแล้วกี่เดือนครับ
ทานมาแล้วตั้งแต่เดือนกุมภา แล้วก็ทานมาเนี่ยนอกจากได้ได้เรื่องเบาหวานดีขึ้นแล้วก็ที่ที่ได้ติดติดมาเลยก็คือ เรื่องกระเพาะ
ครับ
กระเพาะนี่เป็นคนค่อนข้างไว ท้องเสียง่าย
อืม
หนึ่งปีเนี่ยสามารถเข้าโรงพยาบาลเรื่องท้องเสียเนี่ย น้อยๆเนี่ยสี่หน
โอ้โหคุณท้องเสียขนาดเข้าโรงพยาบาลเลยเหรอฮะ
ต้องต้องต้องนอนให้น้ำเกลือสี่หนถามคุณแม่ยายได้เพราะจะ
อ๋อ
จะไปตลอดเพราะผมมีประกันคือไปนอนโรงพยาบาลตลอด
ใช้ฟรีตลอด
ใช่ แล้วตั้งแต่ทานมาเนี่ยตั้งแต่ทานมาเนี่ยก็ประมาณหกเดือนเจ็ดเดือนแล้วผมไม่เคยเดินไปเหยียบในโรงพยาบาลเลย
เออดีดีดี
ระบบขับถ่ายดีขึ้น
น้ำตาลเหลือเท่าไหร่ครับ
น้ำตาลตอนนี้เหลืออยู่ร้อยยี่สิบเจ็ด
ร้อยยี่สิบเจ็ดยังสูงไหมฮะอาจารย์ครับ
ก็จริงๆไม่ควรจะเกินร้อยสิบนะคะแต่ว่าถ้าสามารถควบคุมได้ขนาดนี้ก็โอเคละ
อืม ถือว่าโอเคแล้วนะครับก็ออกกำลังกายช่วยด้วยนิดหนึ่งยังหลับ
ค่ะ
นี่นี่
ตามไฟแดงอีกไหมฮะ
อ๋อไม่หลับแล้วฮะไม่หลับแล้ว
ไฟเขียว
ไฟเขียวก็ไปได้เลย
อ๋อนึกว่าไฟเขียวหลับแทนนะฮะ อ่ะยินดีด้วยครับขอบคุณมากครับคุณธนกรครับ
ครับผม
อ้าวมาต่อเนื่องที่คุณรัศมีคุณหมีนะครับแพ้อากาศ แพ้อากาศอะไรขั้นไหนยังไงครับ
อ๋อก็เป็นมากเหมือนกันแล้วค่ะเพราะว่า โดนฝุ่นอะไรจะก็จะเป็นเริ่มเป็นเลยอะค่ะ
ฝุ่นฝุ่นประเภทไหนครับ
ฝุ่นละอองฝุ่นละอองตามอากาศนะคะก็จะมีกลิ่นน้ำหอมกลิ่น พวกอะไรที่มันฉุนๆหน่อยดอกไม้อย่างเงี้ยค่ะ
คนกวาดบ้าน
ใช่ค่ะ
ฝุ่นผ้าอย่างนี้
ใช่ค่ะเป็นค่ะ
เป็นเลย
ค่ะจะเป็นแบบจามมาในน้ำมูกก็จะไหลมากด้วยค่ะ
อืม ถึงขนาดมีผื่นมีอะไรไหมฮะ
ก็ไม่อะค่ะมันก็เวลามันเป็นมากๆมันก็จะปวดขึ้นตรงเบ้าตานะคะขึ้นนี่เลยหมดเลยค่ะ
โอ้ปวดขึ้นเบ้าตาอันนี้เป็นมานานหรือยังครับ
ค่ะ อ๋อก็เป็นมานานแล้วก็ช่วงมาเป็นมากๆก็ช่วงสองปีหลังเนี้ยค่ะ
สองปีหลังนี้เป็นหนักขึ้น
ค่ะเป็นหนักค่ะ
นะฮะแล้วทำยังไงครับ
ค่ะ ก็ใช้ทานยาแก้แพ้ค่ะ
พอเป็นปุ๊บหายาแก้แพ้
ค่ะ
ทานเลย
ค่ะเดือนละกระปุกอะค่ะ
เดือนละกระปุกโอ้คุณทำเหมือนกับช็อกโกแลตเลยนะฮะ
ค่ะ
เหมือนขนมทานเล่นเลยนะฮะเดือนละกระปุกคือเป็นก็ควักทานเลย
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะก็จะทานเช้าเย็นครั้งละสองเม็ดเช้าเย็นวันหนึ่งสี่เม็ดนะคะ
ก็คือกินอยู่ประจำเลย
ใช่ค่ะกินอยู่เป็นประจำอะค่ะ
อันนี้คุณหมอแนะนำหรือว่าคิดเอาเองฮะ
คือ ก็ที่แรกไปหาคุณหมอคุณหมอก็จัดมางี้มาให้ใช่ไหมคะเออมันก็หายไงคะ พอรู้ว่ามันหายก็เราก็ซื้อทานเองได้ตามร้านขายยาใช่ไหมคะ
ถูกต้องไหมครับอาจารย์ครับ
ก็คงไม่ถูกต้องเท่าไหร่นะคะเพราะว่าการใช้ยาเนี่ยต้องอยู่ในความพิจารณาของหมออยู่ในดุลดุลพินิจของหมอนะคะ
อืม ดุลพินิจครับ อืมเพราะฉะนั้นการทานเช้าเย็นเช้าเย็นเป็นประจำพอหมอหมอไม่จ่ายซื้อเอง
ค่ะ
ก็
ปกติเนี่ยยาแก้แพ้เราควรจะใช้เมื่อมีอาการแพ้เท่านั้น
ครับ
คือไม่ใช่ใช้ประจำค่ะ
เออนะครับทำความเข้าใจใหม่อ่ะโอเคเสร็จแล้ว
ค่ะ พอทีนี้พอรู้จักกับคุณโน้ตคุณโน้ตมาแนะนำเออใช้ตัวนี้นะบอกบีมเนี่ยค่ะสีเขียวเนี่ยมันจะปรับสมดุลร่างกายของเราใช่ไหมคะเออก็ว่าเออราคาค่อนข้างแพงใช่ไหมคะ
อืมอืม
ก็ว่าอืม ก็เราอยากหายค่ะก็เลยเออลองดูก่อนกระปุกแรกอะค่ะ ก็ประมาณสัก
ทานยังไงครับลองลอง
สอง อ๋อลองก็คุณโน้ตแนะนำว่าเราก็เช้าเย็นใช่ไหมคะอย่างละเม็ดไงคะ
เช้าเม็ดแล้วก็ก่อนนอนเม็ดหนึ่งอ่ะฮะ
เย็นก่อนนอนเม็ดค่ะค่ะ ก็อาการมันก็เริ่มดีขึ้นนะคะ
กี่วันเห็นผลครับ
ก็ประมาณสักสองอาทิตย์นะคะรู้ว่า
สองอาทิตย์
ค่ะรู้ว่าเราดีขึ้นแล้วก็จะนอนหลับสบายค่ะ
ระหว่างนั้นทานยาแก้แพ้ด้วยป่ะครับ
อ๋อตอนนั้นคือจะงดยาแก้แพ้เลยเลย
ไม่ได้ทานยาแก้แพ้เลย
ไม่แล้วค่ะคือช่วงนี้จะไม่ทานยาแก้แพ้แล้วคือจะเก็บทิ้งไปเลยยาแก้แพ้
คือบิมอย่างเดียวเลย
ค่ะบีมอย่างเดียว
เช้าเม็ดเย็นเม็ด
ใช่ค่ะ
นะครับผลที่เห็นคือนอนหลับสบาย
ค่ะ
แล้วอย่างอื่นล่ะครับ
ก็อย่างอื่นมันก็ขับถ่ายแล้วก็ปกติเพราะปกติคนทานยาทานยาแก้แพ้นี่ใช่ไหมคะ
อืม
มันก็จะท้องผูกใช่ไหมคะจะเป็นมากตอนนี้ก็สบายขึ้นนะคะ
อาการท้องผูกก็หายไป
ค่ะค่ะรู้สึกว่าดีขึ้นทุกอย่างตอนนี้ค่ะ
อ่าฮะ ดีขึ้นทุกอย่างเลยนะฮะ
<laughs>
เคยเคย เอ่อตอนตอนที่ที่บิมแล้วเนี่ยบิมมานานแค่ไหนแล้วครับ
อ๋อก็ประมาณสองสามเดือนแล้วค่ะ
สองสามเดือนเคยหยุดไหม
ก็ ช่วงนี้หยุดมาเดือนกว่าๆแล้วค่ะก็อาการก็ไม่กลับมานะคะ
อันนี้คือมีหยุดบิม
ค่ะ
เดือนกว่าๆ
ค่ะอาการ
ก็ไม่
อาการไม่กลับมาค่ะ
อาจารย์ครับ บิมทำไมยังคง คงสภาพอยู่ได้
ผมว่ากรณีอย่างน้องเนี่ยมันไม่ใช่เป็นอาการที่มันหายไม่ได้
ครับ
การแพ้อากาศถ้าหากว่าเราไม่ไปเจอไอ้สิ่งเร้า มันก็ไม่เกิด
ก็ไม่กลับมาอีก
ก็ไม่กลับมาอีกแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ถ้าคิดว่าประมาทแล้วดีแล้วแข็งแรงแล้วก็ไปสูดฝุ่นสูดอะไรที่เราเคยทำให้แพ้มันกลับมาแน่นอนนะนะครับ
อ่าฮะ คือคือภูมิแพ้แบบนี้เนี่ยถ้าไม่ไปเจอสิ่งเร้าหรือฝุ่นละอองหรือกลิ่นหรือว่าสิ่งสกปรกต่างๆที่มากระตุ้น มันก็จะไม่เกิดขึ้นอีก
ครับ
ผมจะพูดอีกคำว่าเป็นเพราะสมดุลร่างกายสมดุลแล้ว
เอ่อ
ร่างกายมันก็เลยสร้างความสร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงขึ้นมา
ก็ก็อาจจะในระยะนี้นะฮะระยะนี้แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเข้าไปเจอไอ้สิ่งเร้าเยอะๆผมว่าก็เป็น
ครับ ก็อาจจะเป็นได้
ครับ
อ่าฮะอาจารย์ครับผมถามเผื่ออย่างในกรณีคล้ายๆกับคุณคุณหมีเองเนี่ยฮะ อันนี้ทานไป สี่ห้าวัน
ใช่ค่ะ
สี่ห้าวันหาย ถ้าจะต้องทานที่นานๆที่กรณีที่อาจารย์ได้พบมาเนี่ย
โรคแพ้อากาศเนี่ยนะฮะ
แพ้อากาศเนี่ยฮะ
อาการแพ้อากาศนี่ Operation บิม ของเราเนี่ย ให้ผลฉมังที่สุดในกระบวนอาการทั้งหลาย ฉมังที่สุดบางคนวันนู้
นานที่สุดไม่เกินกี่วันครับ
ที่สังเกตสังเกตว่าดีขึ้น
เท่าที่ประสบการณ์นะฮะ
สังเกตว่าดีขึ้นนะครับไม่เกินเจ็ดวัน
ครับ ไม่เกินเจ็ดวันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่มีอาการเหล่านี้และกำลังบิมอยู่
สังเกต ครับ
จับสังเกตตัวเองให้ได้นะครับถ้าถ้าเกินเจ็ดวันแสดงว่ามีต้องมีอะไรผิดปกติใช่ไหมครับอาจารย์
ครับอย่างกรณีอย่างเมื่อน้องเมื่อกี้นี้นะครับ
อ่า ครับ
เขาบอกมีอาการรุนแรงขึ้น
อืม
มันก็เลยมันไม่ใช่แล้วล่ะมันไม่ใช่อาการแพ้อากาศละมันต้องมีอย่างอื่นเข้ามาแทรกซ้อน
อ่าฮะ ใช่
เราก็สงสัยว่ามันมีการอักเสบในไซนัส
ครับ
อย่างกรณีอย่างนี้เราก็ก็ก็ต้องไปดูแลว่า จัดการกับไซนัสอย่างไรนะครับ
อืม
ก็เลยต้องต่อเนื่องไประยะหนึ่ง
ครับตอนนี้ก็ยังบิมอยู่
ก็ยังบีมอยู่ค่ะ
กลับมาบิมแล้ว
ค่ะ
นะครับนอกจาก ภูมิแพ้หาย ถ่ายดีขึ้น
ค่ะ
มีอะไรตามมาอีกไหมครับ
ก็ ปกติเราก็จะเป็นคนที่ว่านอนหลับยากใช่ไหมคะ
ครับ
ก็ตอนนี้ก็หลับสบาย อาการอื่นๆก็ไม่ค่อยมีค่ะแล้วก็เลยแนะนำเพื่อนอีกสองคนที่อาการคล้ายๆกันเขาก็หายอะค่ะเขาก็ว่าเออดีขึ้นเขาบอกงี้
อืม อืม เวลาตอนแนะนำเพื่อนบอกยังไงครับ
เขาก็บอกว่าเออนี่เราใช้ตัวนี้นะอาการอย่างเงี้ยมันก็ดีขึ้นเนี่ยบอก
อืม
เพื่อนเขาก็มาเออ
จริงเหรอ
เอามาจริงค่ะ เพื่อนเขาก็มาลองมั่งเขาบอกงี้ก็เขาก็ดีขึ้นนี่เขาก็สั่งต่อค่ะ
อ่าอ่าถ้างั้นก็ถือว่าเป็นทางออกของการดำเนินชีวิตอย่างมีคุณภาพนะครับ ขอบคุณทั้งสองท่านครับขอบคุณมากครับ
Operation บิม หรือ Balancing Immunity นะครับ คือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation บิม ไม่ใช่ยานะครับ จึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้น ตามธรรมชาติครับ